สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมครูทอม EXPERT เขียนแบบนะครับ วิธีในการแก้ไข LAYER ของ DIMENSION นะครับเพื่อนๆ ซึ่งบางครั้งนะครับเราได้ทำการเปลี่ยน LAYER ของ DIMENSION นั้นๆนะครับ แต่บางตัวไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ เช่นตัวของตัวหนังสือ หรือว่าตัว head ที่อยู่ด้านข้างนะครับ จะบอกระยะ center บอกระยะริมต่างๆนะครับ ริมด้านซ้าย ริมด้านขวาต่างๆนะครับมีวิธีและขั้นตอนแก้ไขนะครับ เชิญชมได้ในโปรแกรม AutoCAD ได้เลยครับเพื่อนๆ วิธีการเปลี่ยนสีของ DIMENSION Leader นะครับ วิธีที่1นะครับ เราจะต้องเข้าไปเช็คในตัวของ DIMENSION นั้นนะครับ ว่าใช้ LAYER อะไรอยู่ โดยคลิกซ้ายเลือกที่ DIMENSION ตัวนั้นๆนะครับ จะปรากฏตัวของที่ตัวของเมนู toolbar นะครับ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็คือ LAYER ที่.09 นะครับเพื่อนๆ แล้วกด Escape เพื่อปลดจากการเลือกนี้นะครับ แล้วเราไปที่ตั้งค่าของ LAYER นั้นเลยนะครับ โดยเข้าคำสั่ง Layer Property Manager นะครับ โดยพิมพ์ L A Space Bar ครั้งหนึ่งนะครับ จะปรากฏหน้าต่างของ Layer Property Manager นะครับ ให้เราค้นหา Layer ที่.09 ครับ.09 ลองพิมพ์นะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ จากเดิมที่เป็นสีแดงนะครับ เรามาเปลี่ยนเป็นสีเขียวครับ เลือกสีเขียวแล้วกด โอเคครับ แล้วปิดหน้าต่างของ Layer Property Manager นะครับ กดคลิกลูกศรกากบาทคอร์สไปนะครับ ตัว Layer ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ แต่เปลี่ยนไม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวของตัวหนังสือหรือตัวเลขและตัวของ Head ก็คือตัวหัวที่เป็นวงกลมตัวนี้ Layer ไม่ได้เปลี่ยนเป็นสีเขียวตามนะครับ ซึ่งเราจะแก้โดยใช้วิธีที่2นะครับ ก่อนอื่นใดนะครับ เราต้องเช็คก่อนนะครับว่า Dimension ตัวนี้เป็น Dimension ชนิดอะไรนะครับ โดยใช้คำสั่ง list นะครับ พิมพ์ li space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายเลือกที่ Dimension และคลิกจะปรากฏหน้าต่างของ list ขึ้นมานะครับ ที่บรรทัด command นะครับ ตัว Dimension นี้ก็จะเป็น Dimension Style 100-cc นะครับ เพราะฉะนั้นเราคลิกซ้ายครั้งหนึ่ง แล้วเข้าคำสั่งหน้าต่างของ dim นะครับ พิมพ์ d space bar ครั้งหนึ่ง จะปรากฏหน้าต่างของ Dimension Style Manager ขึ้นมานะครับ ให้เป็นแก้ไขที่ 100 cc ครับ แล้วไปที่ปุ่มทางด้านขวามือนะครับ ก็คือปุ่ม Modify ครับ ในส่วนของแท็บของ Line นะครับ ตัว Color เนี่ยเราเลือก by Layer ก็จะเปลี่ยนสีตาม by Layer ที่เราเลือกนะครับ เราไปที่ Symbol and Arrow นะครับ อันนี้ก็จะไม่เปลี่ยนอะไร เราไปดูที่ Text นะครับ ที่ไม่เปลี่ยนเพราะว่าตัว Text Color เนี่ยเลือกสี Cyan ซึ่งเป็นสีฟ้านะครับ เราก็เปลี่ยนเป็น by Layer ครับ ส่วนอื่นๆก็ตั้งค่าตามที่ค่าเดิมของเครื่องนะครับ แล้วกดปุ่มโอเคครับ แล้วกดปุ่ม Cross นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าตัวหนังสือของ DIMENSION ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่ตัวของหัว สัญลักษณ์ของ DIMENSION ตัวนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งเป็นเพราะว่าตัวส่วนหัวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ครับ เราเข้าไปหน้าต่างของ DIMENSION นะครับ เราลองเข้าไปอีกทีนะครับ โดยพิมพ์ D space bar ครั้งหนึ่ง จะปรากฏหน้าต่างของ DIMENSION Style Manager นะครับ เราเลือกชนิดที่ใช้เมื่อสักครู่นะครับ ก็คือ 100 cc แล้วเลือกตัวของปุ่ม Modify ครับ แล้วไปที่แท็บของ Symbol and Arrow นะครับ ส่วนของ Arrow นะครับ ก็จะเป็นแค่ Leader ซึ่งเราไม่สามารถที่จะ ทำการแก้ไขได้นะครับ แต่มีวิธีแก้ไขนะครับ เราปิดหน้านี้นะครับ กดปุ่มกระบาดแล้วก็ปุ่ม cross ไปนะครับ ซึ่ง Dimension ตัวนี้ ประกอบด้วยหลาย ๆ ส่วนอาจจะเป็นส่วนของ Head ที่เป็นส่วนของที่เป็นบล็อก เพราะฉะนั้นนะครับ วิธีแก้ไข ได้เร็วและไวที่สุดก็คือเราคัดลอกตัว Dimension ตัวนี้มา 1 ตัวนะครับ โดยใช้คำสั่ง copy พิมพ์ co space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายณจุดใกล้ๆ Dimension แล้วดึงออกไปนะครับ แล้วกด Escape เพื่อออกคำสั่ง จากนั้นนะครับเพื่อนๆใช้คำสั่ง explode เพื่อทำการระเบิด Dimension และไล่ตัว head ว่า เป็นบล็อกอะไรนะครับเพื่อนๆ โดยพิมพ์ x space bar ครั้งหนึ่ง คลิกซ้ายนำมุมขวาบนไปซ้ายล่างนะครับ คลิกขวาครั้งหนึ่งเราก็จะทำการระเบิดแยกชิ้นส่วนเป็นเส้นต่างๆ แล้วนะครับ เป็นตัวหนังสือแยก กันโดยต่างหากแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว head ซึ่งเป็นสีที่บล็อกนั้นตั้งค่าไว้ เพราะฉะนั้นนะครับ เราเข้าไปดับเบิลคลิกที่ตัวบล็อกตัวนี้เลยนะครับ แล้วกดโอเค เราจะทำให้ตัวของ head ตัวนี้ซึ่งเป็นบล็อกอยู่เนี่ยแก้ไขเปลี่ยนสีไปตาม layer ได้ โดยเราใช้ตัว by block นะครับเพื่อนๆ โดยครอบคลิกจาก ขวาบนไปซ้ายล่างครอบไปนะครับ ให้เกิดจุดคลิกนะครับ และไม่ว่าจะเป็น layer อะไรนะครับ เราเลือก by block แล้วกด Escape เพื่อปลดจากการเลือก แล้วกดปุ่ม Cross Block Editor นะครับ คลิกซ้ายเข้าไปครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเกิดหน้าต่างอะไรขึ้นมาให้เรากดตรง Save the Change to Dims ก็คือชื่อของบล็อกตัวนี้นะครับ บล็อกตัวนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียว และตัว ที่เราทำเมื่อสักครู่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวไปในตัวเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวิธีในการปรับแก้ไข layer ของ DIMENSION นะครับเพื่อนๆ